เอาล่ะครับ สวัสดีครับผม วันนี้พวกคุณกับ THGWalk2 กับผมนายคาวาชิเกะนะครับ สำหรับ part ที่แล้วนะฮะ Unique Just Stump หรือว่าเป็นภารกิจย่อยเกี่ยวกับขับรถทั้งหลายนี่ผมได้ทำการเคลียร์หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เล่นไปได้สัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เทปไปว่าเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับเทปหน้า ผมไม่รู้ว่าอาจจะได้เปิดโปรเจกต์อะไร แต่ที่แน่ๆคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ได้เวลาเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่แล้วนะครับ ครับผม เดี๋ยว เทปนี้ขอบอกเลยนะครับว่าเราต้องทำการปล้นสถานที่ต่างๆรวมประมาณสัก สิบห้า จุดนะฮะ ซึ่งอาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ และเป็นภารกิจที่แบบว่าแอบเสี่ยงตายนิดนึงนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเรายังมีวิธีลักไก่ค่อนข้างเยอะมาก โอเคครับ สำหรับจุดที่หนึ่งให้เราเดินเข้ามาที่ร้านขายเครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เอานับหรือเปล่าวะโอเค อย่างน้อยมันก็
Yeah, you wanna fight, yuppie?
อย่างน้อยก็ให้เราเล็งไอ้นี่ไปเรื่อยๆอ่ะ โอเค จนครบประมาณสามอันแล้วทีนี้เราก็ชิ่งออกแม่งเลย อย่าเล็งนาน ถือว่าเราเสร็จไปแล้วหนึ่งจุดนะฮะ วิธีลักไก่เข้าไปเซฟออกมาจบเลย ไม่มีอะไรมาก โคตรจะชิวอ่ะ ติดสองดาวแค่นี้จิ๊บจิ๊บ แล้วปล่อยให้ยามเรามันสู้กับตำรวจไป อะไรวะ เราแค่เอา เอฟ สี่ เดินถือเข้าร้าน มันก็ มันก็ยิงใส่เราแล้วอ่ะ จริงๆ โหด แต่ว่าไม่รู้ตัวทัน <laughs> ทีหลังถือมินิการจ่อหน้ามันเลย จะได้จบไวๆ โอเคครับ สำหรับจุดที่สองจะอยู่ที่ เอ่อ พวกนี้อยู่เป็นจุด ไวส์ อยู่ใน ไวส์พอยต์ นะฮะ เอาโอเคครับ สำหรับจุดที่สองนะครับ อยู่ในร้านเครื่องขายเพชรที่อยู่ตรงนี้นะฮะ แต่คราวนี้ผมจะเอาดีๆละ ผมคิดว่าผมต้องปล้นได้แน่นอนละนะ อย่าส่งเงินมา จนกว่าจะติดสองดาวนู่นแล้วล่ะ
This National Go Slow Day?
มาครบ หนีเราจะหนีไปไกลให้โง่ทำไม แล้วก็แค่เซฟแล้วก็โหลดใหม่แค่นี้ก็จบอ่ะ เฮ้ย ไม่ต้องโหลดเซฟใหม่ละ มีที่ซ่อมรถตรงนี้ จุดที่สามกับจุดที่สี่ยังดีนะที่มันอยู่ใกล้เนี่ย อยู่ใกล้ที่เปลี่ยนสีรถพอดี จะได้เสร็จฟาร์มเสร็จไวๆ เออ มันอยู่ safe house ตรงนี้ด้วยนี่หว่า เออ ก็ดีเหมือนกัน โอเค
You thought this through?
สองดาวเริ่มจะหายไปแล้วนะฮะ โอเคครับ มาปล้นจุดที่สามกันเลย ส่งตังมา จริงๆเราไม่อยากทำแบบนี้นะ แต่ว่าอยากให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราก็เลยต้องทำแบบนี้ หมดแล้วใช่ไหม
Cop, you're a robot.
โอเค เราต้องยิงดักตำรวจก่อนเพราะว่ากลัวมันไอ้เนี่ย กลัวมันจะยิงรถเรายางแตกหรืออะไรก่อน ทีนี้เราก็เข้าไป save เลยเดี๋ยวจุดใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆเองสองที่นี้ เอ้าลานจอดรถเต็ม ไม่เป็นไรครับ ชิวๆ สี่ดาวได้ไงวะ โหลด save ใหม่ได้เหมือนเดิม แล้วไก่ยันจบได้ <laughs> ลักไก่จนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คิดเอา คิดดูเอาแล้วกัน มีเกมนี้เกมเดียวเหรอมั้ง
I'll need to see your license.
ทำไมคนขายแม่งต้องหน้าเดิมๆหมดทุกร้านเลยวะ ส่งตามมาเอง หนึ่ง สอง สาม สี่
I may have to hurt you.
สบายสบาย ปล่อยมันไล่ไป ปล่อยมันไล่ไปเราก็ save อย่างเดียว ไม่ แล้วก็โหลดใหม่ มีภาคนี้ภาคเดียวเหรอมั้งที่แบบว่าลักไก่แล้วมันได้แบบประมาณนี้อ่ะ คือเหี้ยมากอ่ะ จริงๆ รอเช็ค process หน่อยดิ โอเค สี่จุดพอดี จุดที่ห้าอยู่ใน North Point Mall นะฮะ ถือว่าเสร็จไปแล้วครึ่งเมืองอ่ะ ง่ายมาก โอเคครับสำหรับจุดที่ห้านะครับ ร้านแก๊สตรงนี้ แก๊ส เอ่อ แก๊ส แก๊สหรือก๊าซนี่แหละ หาเจ้าของร้านให้เจอก่อน อยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองไม่แน่ใจ
That was so not cool.
หรือว่ามันแรนดอมเกิดวะ อยู่หน้าบันไดหรือหลังบันไดวะ อยู่ไหนเนาะคนขาย เก็บไว้นึงนะ โอ้โห ไม่ใช่มันติดบั๊กอะไรสักอย่างเลย
Yo, you know where I am?
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ตามจริงต้องมีคนขายที่อยู่ตรงนี้ดิ แป๊บนึงนะ ก็อยู่ถูกแล้วดีหว่า
You want to feel the real pain, man?
โอเค คนขายเกิดละ อ่ะ เอง หันหลังมาแล้วก็ส่งตังค์ให้โคตรเนบอ่ะ สอง สาม
That asshole's mine.
โอเค
He's out of control.
เอ้ย ยืนแบบนี้อย่า อย่าทำอีกได้ไหม แม่งหลอน <laughs> หลอนตำรวจที่เหี้ย
You a man?
เชื่อดิ ออกไปหน้าร้านจะเจอ เอฟ บี ไอ รอ ไม่มีฮะ โคตรโล่ง มีแต่ตำรวจนอกเครื่องแบบ วิ่งซิกแซกซิกแซก ไม่อยากก่อหมดไปโดยปริยาย จุดประมาณสามจุดนี้มันอยู่ใน North Point Mall หมดเลย สี่จุดดี เพราะว่ามันมีถึงจุดที่แปด โอเค จุดที่หกนะ ครับ
Man, I saw the hottest thing.
ไอ้ร้านเครื่องมือเหมือนเดิม นึกว่าตำรวจมันยิงเรา โอ้โห ตกใจหมด วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่อย่างนี้ล่ะ
Squares for square.
เออ ส่งตังมาเอง ฉันเดินเข้าผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เออ เออ หนีสิครับ รออะไร รอพ่อมึงตัดริบบิ้นหรือไง จุดที่หกผ่านไปอย่างแบบ ฉับไว แล้วก็หลบกระสุน โอเค จุดต่อไปนะครับ มันอยู่ชั้นสองอยู่ตรงวงเวียนนี่แหละ ไม่ซ้ายก็ขวา ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ซ้ายก็ขวา ลานนี้แหละฮะ แล้วก็สวัสดีครับ พนักงานคนเดิมครับ
Don't let him touch you here. He's a freaking nightmare.
คุณเป็นไงบ้างครับ ส่งตังมาครับ
I'm getting wise to the street shit.
หนึ่ง สอง สาม สี่
Just follow the road back.
ถ้าจุดที่แปดถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะ
What are you doing? I'm a trained officer.
โอเค ตำรวจคงตกงานน่าดูอ่ะ
Give me a break.
เอผู้ร้ายเดินเข้าจุดเซฟและแม่งหายไปเลย ย้อนเวลาได้อีก โอเคมาแอบเช็ค stat กันหน่อย เจ็ดจุด เจ็ดจุดจากสิบห้าจุด แล้วอีกเจ็ดจุดแบบ ไปไวมาก ดีนะร้านนี้มันอยู่ใกล้ๆ โอเค รู้ตัวก็ดีละ ส่งตังมา
Bye, bye, bye. That's all I like.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ยิงแม่ง หนี
Is that the best you got?
โอเค เราผ่านไปแล้วครึ่งทางนะฮะ ครึ่งทางที่ไม่ใช่ของโปเตโต้นะ
Freeze! Fight!
พวกอีทำอะไรใช้ไม่ได้หรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
Damn, you stepped on my slide.
คนจะเล่นโกงมันยังไงก็เล่นโกงอ่ะ โกงแบบไม่ใช้สูตร โกงโดยบั๊กของเกม
Yeah, but you're crazy, man. Crazy.
ถ้าเปรียบว่าเหมือนการใช้สูตรก็เหมือนกับการใช้ตังยัด
I said, Mom, school is for squares.
อะไรสัก อย่าง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นใช้บั๊กก็คือว่ามันเป็นช่องว่างของกฎหมาย ถ้าจะพูดก็พูดนะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าผิดผิดพอสมควรนะ แต่ทำไปก็เพราะว่าอยากลักไก่นี่แหละ นะ
You pleased with yourself?
โอ้เชี่ย โอเคครับ สลับจุด ต่อมานะครับ จะมีร้านขายยาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงด้านซ้ายมือนี้กับร้าน กับร้านธรรมดาที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้ โดยผมจะเริ่มจากร้านด้านขวามือนี้ก่อนเลยนะครับ และตรงนี้ไม่ต้องห่วงมันอยู่ใกล้ไฮแมนคอนโด ถือว่าชิลๆสบายๆ สวัสดีครับคุณลุงครับ ไม่ ทราบว่าลุงเป็นแฝดเหมือนคุณจอยหรือเปล่าครับ
I still need pocket money, pal.
เห็นแยกร่างได้ไม่ไม่รู้กี่ร้านแล้วนะครับเนี่ย คุณลุงน่าจะทำงานร้านโปเกมอนเซ็นเตอร์นะฮะ ผมว่า หมดยางหมดยาง
Hey, where's your car, honey?
หมดแล้วเนาะ ที่ยิงไปเพราะไม่ใช่อะไรหรอก ไม่อยากให้มันกด ไม่อยากให้มันกดออด มันจะติดเป็นสีดาวได้ อีเหี้ย โดนกูหรือโดนรถตำรวจวะเมื่อกี้ เออ โดนเลยกู กูโดนเลย เพิ่งรู้ว่าถ้าเกิดถ้าว่าเราอยากจะดักรถนะ มันก็ดักแบบนี้ได้นะ โคตรกวนตีนอะ โอเคครับ สำหรับจุดที่สิบนี้นะฮะ เรามาที่ร้านขายยาที่ผมพูดเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ทักทายเขาเหมือนเดิมนะฮะ เผื่อเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ยเชี่ย แบบ แบบแม่งโคตรเฉียดฉิวอ่ะเมื่อกี้ โอเคครับ สำหรับจุดที่สิบเอ็ดนี้ ถือว่า อยู่ใกล้มาก ใกล้แบบใกล้เหี้ย นะฮะ เราเดินไปเข้าไปทักทายเหมือนเดิมนะฮะ กูขี้เกียจพูด <laughs> ว่าต้องทักทายแบบไหน ฮัลโหล it's me สาม สี่ครับ ปล่อยให้มึงกดออดไปครับ โอเคเรายืนซื้อเบอร์อยู่หน้าร้านตรงนี้หน่อยก็ได้
I will destroy the Cuban.
เอา ลืมไปมันมีแก๊งไอ้ซุมนี้อยู่นี่หว่า ปล่อยมันไล่ อย่างที่เป็น ไม่ใช่ละ
I live.
โอเคครับจุดที่สิบสองนะครับ เดี๋ยว โอโอเคครับจุดที่สิบสองนะครับ ร้านเครื่องมือก่อสร้างครับเหมือนเดิมครับ แต่ยืนห่างเคาน์เตอร์สักขนาดนี้ แปลว่าเริ่มเริ่มกลัวกันแล้วใช่ไหม สองครับ สามครับ สี่ครับเห็นครับ เออ รู้สึกว่าสามจุดสี่จุดนี้มันจะเริ่มยากละเพราะว่า แต่สี่ร้านนี้มันอยู่ใกล้กันหมดเลย แต่ยังดีที่แบบว่ามันเป็นทางตรงอ่ะ ให้เราได้มีโอกาสซ่อมรถหรือทำอะไรหน่อย แต่แบบนี้มันก็เกินไปนะเฮ้ย แม่งตำรวจเหงาอีกละ เอา เอา เออกูโดนละ ตำรวจเหงา เดี๋ยว สิบสองจุดนะถ้าจำไม่ผิด คนหน้าเงา โอเคจะมีร้านโดนัทที่อยู่ตรงนี้นะฮะ เออร้านกาแฟดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหันมอไซค์ออกไปด้านหน้าร้านหน่อยจะได้หนีไวๆ โอเคมีสูตรของเรา โอเคสวัสดีมาปล้นเหมือนเดิมนะ สี่ถุงนะเหมือนเดิม หนึ่งครับ สองครับ สามครับ โอเคครับเห็นครับ สิบสามจุดผ่านไปแล้วนะครับ แต่รู้เริ่มรู้แล้วว่า เลนนู้น มันต้องขับเร็วแน่นอน มายูมายูเทิร์นตรงหน้าตรงนี้เอาก็ได้ สองจุดสุดท้ายนะฮะไปอย่างรวดเร็วนะฮะ จุดตรงนี้จะเยื้องๆ Little Havana หน่อยนะครับผม โอเคครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะอยู่ตรงร้านซักรีดที่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค โอ้ย คุณพี่ทำงานร้านซักรีดด้วยเหรอครับวะครับเนี่ย หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ เอ้ย มึงเล่นอยากยิงล้อกูก่อนเลยเนาะ โอ้โห อีดอก เอาไอ้เหี้ย สัตว์ได้บายกู นานๆทีจะเห็นแบบตำรวจเหี้ยได้บาย โอเคครับ สลับจุดต่อมานะครับ เป็นร้านกาแฟของอิตาลุงนั่นเองนะฮะ ดูซิว่าคนขายคนเดียวกันหรือเปล่า แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ต้องปิดไฟเล่น เพราะว่า แมงเม่าเยอะมาก โอเค เราจบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ เลือด สองร้อย เกาะ สองร้อย ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิ่งแบบหลบกระสุนชะแวบชะแวบ เอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอกแหว เอ้ย ตำรวจได้บายอีกละ อะไรวะ สามดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคตรฟิน โอเคครับ ผมจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอ้ ได้เวลาเปลี่ยนเมนบอร์ดคอมสักที ได้เวลาแต่งคอมสักที ที่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะเพราะว่ากลัว save ปัญหานี้เองแหละฮะ โอเค confirm ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ โอเค กลับมาโหลด save กันต่อ ถือว่าเราทำโปรเจกต์นี้เสียเรียบร้อยนะฮะ ว่าเราทำได้ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สำหรับเทปหน้าผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นอกจากมีเกาะ สองร้อย กับเลือด สองร้อย แล้วจะได้อะไร เห็นเมื่อกี้มันขึ้นบอกว่าความทนทานของรถมันจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าด้วย เพราะฉะนั้นพอลิงเลเซอร์ก็ประมาณชนประมาณ หกเจ็ด ทีถึงกว่าจะพังนะฮะ แล้วรู้สึกว่ามันบางมาก รถหาอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ แต่ดูหน่อยซิว่า บ้านของ ทอมมี่จะมีอะไรนะฮะ
Don't you see me here?
Why me?
โอ้ย ขับรถชนเสาไฟ มาดูดิ ว่าจะมีอะไรมั่ง เออมียามอียามสามสี่ตัวให้คุย อะไรวะนี่ เออมันให้เราทำอะไรกัน อ๋อ สามารถเอาบริการมาได้ด้วยนี่หว่า โอ้ ดู โอเค อะไรวะนี่ เสื้อ ฉันจบ จี ที เอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และฉันได้เสื้อตัวนี้มา What the fuck